สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio นะครับจะมาเล่นของเล่นใหม่นะครับ เป็นของเล่นจาก Transformers นะครับ Rise of the Beast นะครับ ก็เป็นของเล่นจากปีที่แล้วนะครับ ของเล่นใหม่จริงๆนะครับ แต่มันลดราคาใน Amazon นะครับ ก็เลย คว้ามานะครับ1ชิ้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ มันก็ออกมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของเล่นจากทาคาระโทมี่นะครับ ซึ่งออกมาในรหัสเนี่ย BCAS 03 นะครับ ถ้าเป็นชื่อญี่ปุ่นชื่อซีรีส์นี้จะชื่อ คักคุเซเชนจิอาร์เมอร์เซตนะ ก็คือคักเซเชนอาร์เมอร์เซตนั่นเองครับ มันก็จะมาทีละ2ตัวนะครับ ในเซตนี้ก็จะมี2ตัวก็คือตัวนี้นะครับ Optimus Primal กับไอ Skull Crusher นะครับเนี่ย Skull Cruncher นะฮะโอเค สองตัวนี้ก็จะ ประกอบกันเป็นชุดเกราะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละตัวกันเลยนะครับ เป็นของเล่นใหม่ในปี 2023 นี่เองนะครับ โอเคครับ ก็เอาสินค้าออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นนะฮะ Optimus Primal ของเรานะครับ ก็จริงๆแล้วมันอยู่ในแพ็คจะเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นร่างของกอริลลาก่อนนะฮะ ดูรายละเอียด detail นะครับ ละเอียดใช้ได้นะครับ การลงสีก็สวยดีนะครับ นี่ฮะรูปร่างก็เป็นกอริลลาเลยนะฮะแต่เสียดายนิดนึงนะครับ คือตรงนี้มันโล่งๆไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร จุดขยับไม่ค่อยมีนะ จริงๆแล้วมันน่าจะขยับตรงแขนได้นะ รายละเอียดออกจะดีแต่ว่าขยับน้อยมากนะครับ มันน่าจะขยับตรงศอกได้อีกนิดนึง หมุนข้อมือก็จะดีมากๆนะฮะ อันนี้เป็นท่ากอริลลาแบบนี้เลยนะครับ Optimus Primal นะครับ โอเคครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ Skull Cruncher นะครับ เป็นตัวจระเข้ของเรานะครับ ก็สีสวยนะครับ ไม่ใช่มีสีเขียวสีเขียวเดียวเนาะ มันจะมีเขียวเข้ม เขียวอ่อน แล้วก็เขียวที่เป็นแบบรูไซส์แบบนี้นะครับ ข้างในปากมีเหมือนเป็นปืนอยู่นะครับ นะ ชุดขยับหางไม่ได้นะครับหัวไม่ได้นะครับแต่ว่า ขาหน้าขาหลังเนี่ยได้หมดนะฮะ ก็ถือว่าตัวนี้ใช้ได้ครับชอบเลยนะฮะ จระเข้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันนิดนึงนะครับ มันชื่อชุด Change Armor ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวArmor ไปนะครับเป็นตัวเกราะไปนะครับเดี๋ยวขอเอาไว้ที่หลังนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัว Optimus Primal นะครับเดี๋ยว แปลงกายเป็นหุ่นยนต์ก่อนนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ <laughs> ง่ายมากนะครับ ตัวนี้นะครับก็แค่ บิดแขนก่อนนะฮะ แล้วก็ ยืดขามันออกมา เสร็จแล้วนะครับ ไอตัวหน้าอกนี่กับหัวนี่ดึงออกมานะฮะ แล้วก็ทำการหมุนนะฮะเข้าไปข้างในแล้วก็ กลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Optimus Primal โหมดหุ่นยนต์นะครับ นะที่ยังบอกไว้เมื่อกี้นะครับมันขานี่โอเคนะขยับได้เยอะอยู่นะ อย่างเงี้ยยังขยับได้อยู่นะ แต่มันจะโล่งไปหน่อยตรงนี้นะ <laughs> เหมือนเดิม แล้วก็ตรงข้อศอกอ่ะอยากให้ขยับได้อีกนิดนึงนะครับ หน้าตาก่อนนะฮะ หน้าตาไม่คล้ายในหนังเท่าไหร่นะครับนะจะเป็น original ของทาคาระโทมินะครับ มีสัญลักษณ์ของนะครับ Beast พวก Beast นะฮะโอเค เสร็จแล้วนะครับเราเอาตัวนี้เดี๋ยวบอกก่อนความสูงนี่ประมาณ13เซนติเมตรนะฮะ อันนี้ความยาวของตัวจระเข้นี้โคตรไอเคียมนี่ ประมาณ20เซนติเมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้มันเป็นชุดเกราะกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับมันจะมีจอยตรงนี้นะฮะ เราเอาไปสวมตรงหัวนี่เลยนะฮะ เหมือนเอาไปสวมอย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราเอาอุปกรณ์ออกมานิดนึงครับก็คือตรงหางเนี่ย นี่ กับตัวหัวนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาติดไปทีหลัง นะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เปิดฝาออกมานะฮะปิดให้ อย่างนี้นะฮะ โอเคแล้วก็เอาตัวนี้ดันมาข้างหน้านะฮะ แล้วก็ดันลงไปมันก็จะ มีกลไกต่อเนื่องกันนี่ครับล็อกเลย ล็อกไหม ล็อกแล้วครับโอเค นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าขอปรับ เอาขาขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ไอ้แขนนี่ก็ ปรับขึ้นไปตรงนี้นะฮะ แล้วไอ้ตรงปากนี่นะฮะมันงอได้นะครับตัดมาข้างหน้านี่ อย่างนี้นะฮะ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็น armor แล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นติดตรงนี้นะฮะ ติดแค่หัวนะฮะเดี๋ยวมาดูหน้ากากกันก่อนนะครับ นี่ครับนี่หน้ากากของเขาจะเหมือนกับจระเข้นิดนึงเนาะ แต่เสียดายนะครับ ไอ้ตรงแขนเนี่ยมัน จะเกะกะนิดนึงนะฮะ เนี่ย มันจะติดแขนตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้ไม่มีปัญหาไม่ติดนะฮะ แต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันโล่งๆใช่ไหม มันก็จะเอาหัวตัวเนี้ย ไปเป็น armor ที่แขนนะ หรือว่า อาวุธก็ไม่รู้เหมือนกันนะเสียบลงไปเป็นแบบนี้นะฮะ ดาบนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นดาบหางจระเข้นะฮะไม่ใช่ว่านหางจระเข้ นะฮะ อ๋อ โอเค balance มันก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันหนักข้างบนนะครับ สีผมชอบนะ สีสันสีเขียวกับสีดำเนี่ยมันเป็นโทนเดียวกันเนาะแต่ที่ไม่ชอบก็คือมันรกรุงรังไปหน่อย นะเห็นไหม มันมีไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันรกรุงรังไปหน่อยมันน่าจะทำให้มัน compact กว่านี้นิดนึงนะฮะ มันลดราคาเนาะก็เลยซื้อมาเล่นดูนะฮะแต่ข้อต่อนี่ อนาคตน่าจะหลวมนะฮะอันนี้ก็เกือบจะหลวมละเล่นบิดไป 2-3 ครั้งนี้รู้สึกว่ามันหลวมก็แก๊กก็แก๊กละ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้มาครับเนาะ ก็เป็นของเล่นในชุดของ Rise of the Beast นะครับ ในรหัส BCAS 03 นะครับ คักเซ Change Armor Set นะครับของ Optimus Primal แล้วก็ Skull Crusher นั่นเองนะครับ แต่ว่าซีรีส์นี้ยังมีแบบตัวอื่นๆอยู่นะครับ ก็ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะในส่วนตัวผมแล้วนะคิดว่าตัว2ตัวเนี้ยเซตเนี่ยมันสวยสุดละนะครับเนาะ สีกับเขาเรียกว่าปริมาณแล้วก็ลูกเล่นคิดว่าคุ้มสุดละในราคานี้นะครับ ในเซตเดียวกันมันจะมีตัวอื่นที่ราคาแพงกว่าแต่ว่าลูกเล่นการแปลงร่างไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับก็น่าจะซื้อแค่2ตัวนี้แค่นั้นนะครับ ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอของเล่นใหม่หรือเก่านั้นก็ติดตามชมกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ TEE Studio สวัสดีครับ